Robux ของมึง มึงก็เอาไปซื้อของเล่นจนหมดเนาะ ทำไมมึงซื้อเล่นของเล่นจนหมดฮะ บอกให้กูเลยนะ ถ้ามึงยังซื้อของเล่นจนหมด มึงเจอกูแน่ เดี๋ยวเหอะ เวลาให้ซื้อไม่ซื้อ เวลามึงไม่ให้ซื้อ มึงชอบซื้อเหลือเกินเนี่ย เป็นอะไรปกไหม ไอสัตว์นี่ แล้วทำไมมึงเอา Robux ไปซื้อจนหมดฮะ กูบอกกับมึงหลายรอบทำไมมึงซื้อหมดฮะ กูบอกกับมึงหลายรอบทำไมมึงซื้อบัค Robux จนหมด ถ้ามึงเอา Robux ไปซื้อของเล่นจนหมดมึงเจอกูแน่ เดี๋ยวเหอะ แล้วมึงเอา Robux ไปทำไมฮะ ฮะ มึงเอา Robux ไปซื้อทำไม มันเปลืองตังค์ไหม เนี่ยไอ้เรื่องเติมเกมก็ด้วยมึงก็ชอบไปเติม Robux เนาะ เป็นเหี้ยอะไรนักวะ มึงนี่เป็นควยอะไรนักวะ ตังค์นี่ไม่มีแล้วเว้ย มึงเอาไปเติมเกมทำไมฮะ บอกหลายรอบแล้ว เดี๋ยวข้างหน้าถ้ามึงเติมกี่ไม้ฟาดมึงละ พูดอะไรก็ไม่ฟัง บอกอย่าเอาตังค์อะไรไปเติมเกม มึงยังจะเติมอีก มันใช่เรื่องไหม ไอ้ Roblox ก็ด้วยนะ Roblox ก็ด้วยนะ มึงเล่นก็เล่นไปสิ มึงอยากได้กับเขาใช่ไหม ถ้ามึงอยากเติมเกมก็ขอกูเอา มึงจะไปขอแม่ทำไม ขอแม่แม่ก็ด่ามึงสิ ทำไมไม่ขอกู กูให้มึงเติมเกมไอ้ควาย มึงโง่หรือไง ไอ้เหี้ย คิดว่ามึงโง่ขนาดนี้เลยเหรอวะ แม่ไม่มีตังค์นะเว้ย บอกให้มาบอกกูมาบอกกู มึงก็ไม่บอกมึงบอกแม่ทำไม ทำไมไม่มาบอกกู ที่หลังบอกกูเลย ถ้ามึงอยากเติมเกมอ่ะ อยากได้สุขกับเพื่อนๆอ่ะ บอกกูเลย มึงจะเอาตังค์ไปเติมเกมหาพ่อหาแม่มึงอ่ะ เดี๋ยวเหอะ มึงนี่